ไม่ต้องไปซีเรียสเว้ย ไอ้แบนด้าอย่าไปซีเรียสเพราะว่าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เป็นไร ที่บ้านมึงมีอยู่ call center ลองไปเป็น เหมาะกับมึงมาก หลายหลายไอกระแสในโซเชียลเขาแบนเว้ยคนเขมรไม่ยอมแม่งปลดแวนด้ากูแบนโค้กแม่งเลย แบนโค้กเลยไม่เอาแล้วโค้กกูไม่แดกเลยเนี่ยผมแนะนำนะเฮ้ยแบนเลย แบนเลยแบนเลย แบนเลยอย่าไปยอม
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ ครับผม
ก่อนอื่นเลยเอา
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า 10 สาขาและร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศไทย
10 สาขาเลย30 สาขาพูดผิด
เอาละ เอาใหม่
เอาใหม่ไม่ต้องใหม่เว้ง30 สาขาทั่วประเทศไทยเอ้าเราจะเล่นอะไรดีวันนี้เราถ่ายเทปเนี่ยก็คือ19 สิงหาคมนะฮะ19 สิงหาคมเนี่ยเราครั้งที่แล้ว EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง อะไรบ้านกกอกแล้วก็ตู้แช่ตู้เย็นตู้อะไรก็สักตู้แหละอะ ตอนนี้เราจะกลับมาสู่กระบวนการ ข้างบ้านเรา
ข้างบ้านมีมาเรื่อยๆข้างบ้านมีมาเรื่อยๆอย่างล่าสุดนี่หลังจำนี่ได้ไหม
มีอะไรบ้างข้างบ้านเรา
เจ๊วัณมรณา
จำได้
ที่เป็นแม่ทัพเหมนช่วงหนึ่ง
ที่พี่เหมยเราไปเล่นกันน่ะ
VS กับแม่ทัพเหมยเราตอนนั้นโอ้โห ตอนนั้นน่ะยอมรับนะ แม่ทัพเหมนคนนี้วัณมรณาตอนนั้นคือ ด้วยอะไรของเขาแล้วแต่เขาดูเหมือนนางพญานะ ความสง่าของเขาความอวดร่ำอวดรวยยอมรับว่าหมั่นไส้กันแหละคนไทยแต่ว่า ตอนนั้นเขาดูเหมือนนางพญาแต่ล่าสุดเนี่ยโอ้โหโดนจับแล้ว ถูกคุมขังไปตั้งแต่วันที่14นี่ครับ ว่ากันว่าเจ๊วัณมรณาที่คนไทยเขาเรียกกันนะ เจ๊วัณมรณาเนี่ยไปไลฟ์สดแล้วก็ ไปพูดถามไทยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของวุ้นเส้น ไปถามไทยถึง ผู้สูญหายก็คือผู้เสียชีวิตทหารเนี่ยว่ามันเท่าไหร่กันแน่ออกมาพูดจริงแค่ไปพูดไปถามไปวิจารณ์อย่างเงี้ย ภาพข่าวมาผมดูถูกจับเลยโอ้โหจับเลยนะครับถูกจับไปเลยตั้งข้อหาก็คือยุยงปลุกปั่นให้กระทบต่อประชาชนและขวัญกำลังใจของกองทัพกัมพูชาโอ้โห ข้อหาหนัก <laughs> ข้อหาหนักแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยโดยระบุเหตุผลว่ากลัวจะหลบหนีออกนอกประเทศเนื่องจากข้อหามีอัตราโทษสูงสุดถึง10 ปี โอ้โห อะไรกันเนี่ย ถูกคุมขังแต่วันที่ 14 แล้วครับโอ้โหแล้วว่าสามีเขาเนี่ยออกมาไลฟ์ขอโทษไลฟ์สดขอโทษ ความที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับและพร้อมระบุ จะใช้ความมั่นคงทางการเงินที่มีในความรวยของเขาเนี่ย ส่งเสริมกิจการของกองทัพรัฐบาลและ ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่อ่ะจะใช้เงินสนับสนุนดูดีประเทศเขาโอ้โหแค่ไปถาม เอาไปขังเลยตอนแรกนะเขาดูสง่าเห็นไหม แต่ผมเห็นภาพที่เขาถูกจับ
อืม
โอ้โหแบบว่าโทรมมากเหมือนผมเห็นที่ขามีรอยช้ำๆนะเขียวๆดูนะมัน
อืม
ไม่รู้เขาต้องเจออะไรบ้างแต่ที่สุดแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยบอกให้รู้เลยว่าประเทศเขานี่นะ อย่าสงสัยอย่าถามมันผมรู้สึกว่าไงว่า เขมรแดงยังอยู่ความเป็นเขมรแดงเนี่ยฉลาดนะ
อืม
รู้มากนะถามเหรอโดนไหม
อืม
แล้วบวกกับมีเงินด้วยบ้างก็บอกเอาไปรีดทรัพย์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆจากที่เราหมั่นไส้นะตอนนี้รู้สึกเห็นใจนะผมเห็นเขาน่าสงสาร
อืม อืมใช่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 
คือเขาออกมาพูดความจริงเนี่ยเขาออกมาพูดความจริงเขามา
ออกมาถาม
ออกมาถามอ่ะด้วยความสงสัยทำให้ประชาชนเขาหูตาสว่างบ้างเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ต้องเจอกับแบบเนี้ยเจอข้อหาแบบนี้โอ้โหเข้าไปติดคุกติดตารางตายนะเจอ
ข้อหายุยงปลุกปั่น
โอ้โห
ให้กระทบต่อประชาชนและ ขวัญกำลังใจของกองทัพกัมพูชาโอ้ย
ตั้งใจ กองทัพ ล่าสุดผมดูอ่ะแม่ทัพเหมยของเรา
อืม
แม่ทัพเหมยคุณดอกเหมยของเรา เขาน่ารักนะ
อ่าไม่
จากที่เขาเป็นคู่อริกันเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาเห็นใจเขาออกมาทำคลิปว่าหากวันใดวันหนึ่งออกมาหรืออะไรแล้วแต่
อืม
ถ้ามาเจอกันที่ไทยเขายินดีจะเป็นเพื่อนจะเลี้ยงส้มตำ
อืม อืม
จะเอาปลาที่เขามีปลาที่บ่อบ้านเขามีที่สระบ้านมาปิ้งปลากินกันคือเห็นใจ
อืม อืม
คืออย่างน้อยเขาก็แสดงจุดยืนอย่างน้อยเขาก็กล้าหาญ ออกมาหาความจริงซึ่งต่างจาก
อืม
แบนด้า 500แบนด้านี่ยาถ่ายพยาธิเนี่ย
อืม
แบนด้ามันไม่กล้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
มันก็พูดปดมดเท็จไปเรื่อยอะไรของมันไปเรื่อย
อ๋อคือหมายถึงว่าคนคนเนี้ยนักร้องคนเนี้ยออกมาพูดเนี่ยใส่ร้าย
เขาเรียก call out ออกมา call out แทนประเทศเองแต่พูดให้ตัวเองถูกพูดให้ฝั่งตรงข้ามผิด
อืม ก็คือเหมือน fake news ได้ไหมเหมือนโกหกโยนความผิดใส่ร้ายตรงนั้น
fake news นั่นแหละ fake news นั่นแหละใช่ ก็คือเหมือนไอ้บอยอ่ะเหมือนหมวดบอยที่ทำอ่ะสารวัตรบอยก็ทำเนี่ยคือแต่ก่อนผมแปลกใจทำไมมึงพูดอย่างนี้วะพอมาวันนี้ผมยิ่งเข้าใจมากขึ้นเลยว่า
อืม อืม
ถ้าพูดเหมือนวันมรณาก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยอ๋อเนี่ยประเทศก็เป็นอย่างนี้อย่างนั้นผมเลยไม่รู้สึกแปลกใจเลยนะถ้า
อืม
ไอ้ยาถ่ายพยาธิจะพูดอย่างนี้ถ้าไอ้บอยมันจะพูดอย่างนี้ปล่อยมันเนี่ย
อืม
มันก็รักตัวกลัวตาย <laughs> มันก็ไม่อยากติดคุกติดตาราง
อืม
ล่าสุดนะครับบักแบนด้าเนี่ยไอ้แบนด้าเนี่ยนะเขาโดน ว่ากันว่าโดนปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์
ปลดเลยใช้คำว่าปลดนะ
ปลดครับจาก น้ำอัดลมยี่ห้อดังโคคาโคล่าโค้กเนี่ยปลดออกนะครับ
อืม
เขาบอกว่าหลังจากที่ออกมา call out เนี่ยแบนด้าออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไทยกัมพูชาว่าเราเปิดก่อน
อืม
นู่นนี่นั่งซึ่งเป็นการส่งเสริมความขัดแย้งระหว่างประเทศนั่นแหละ
อ่า
เขาไปส่งเสริมให้ขัดแย้งกันด้วยภาพลักษณ์ของพรีเซนเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องเซ็นสัญญาถูกไหมว่าพรีเซนเตอร์ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีนั่นหมายความว่าสิ่งที่ไอ้นี่มันทำเนี่ย
อืม
มันทำให้ภาพลักษณ์ไม่ดี
อืม
โค้กก็ปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ในความรู้สึกนะเฮ้ย ไม่ต้องไปซีเรียสเว้ย ไอ้แบนด้าอย่าไปซีเรียสเพราะว่าไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เป็นไร ที่บ้านมึงมีอยู่ call center ลองไปเป็น เหมาะกับมึงมาก หลายไอกระแสในโซเชียลเขาแบนเว้ย คนเขมรไม่ยอมแม่งปลดแวนด้ากูแบนโค้กแม่งเลย แบนโค้กเลยไม่เอาแล้วโค้กกูไม่แดกเลยเนี่ยผมแนะนำนะเฮ้ยแบนเลย แบนเลยแบนเลย แบนเลยอย่าไปยอม แบนไปเลยไม่ต้องกินโค้กเหมือนเขาที่เขาชอบ
ไม่ได้หรอกแหม
เขาทะเลาะอะไรเราก็ชอบแบนสินค้าไทยแบนอะไรเขาจะแบนหมดแบนเลยไม่ต้องกินโค้ก เยี่ยมคิดได้ไงวะ วุ้นเส้นเด้งเลยดิ อยู่ไม่ไหวนั่งไม่ติดวุ้นเส้นเด้งแล้ว อย่าไปแบน บริษัทนี้ โค้กมันก็ตั้งโรงงานที่กัมพูชา
อืม
มึงแบนมึงก็ตกงานเนี่ยโง่ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อรายได้พวกมึงเอง
อืม
แล้วก็ทางการทูต
มันมีหลายอย่างเลยแหละ
แหมแล้วล่ะก่อนหน้านี้แหมอวยทำมาเยอะเนี่ยนะอวยแม่งโดนแบนงงเลย เฮีย แม่ง ก็อย่าเขาบอกว่าวุ้นเส้นออกแต่ดูทรงเขาก็เชื่อวุ้นเส้นอีกเฮ้ยมึงลองไม่เชื่อดิแบนดู
อืม
เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นตอบโต้บ้างอะไรเงี้ยเป็นซะอย่างนี้อะประเทศเขาเป็นซะอย่างนี้หลายอย่าง fake news อะไรหลายๆอย่างบ้านเขามัน อย่างตอนนี้ผมดูข่าวก็ เราแม่ทัพภาคที่2ว่าจะ
อืม
ทำกำแพงรั้ว
ใช่ไหมกำแพงรั้วเลยแบบดีๆเลยแบบเออ
ล้อม เป็นหลายเป็นพันกิโลเมตรอ่ะคือล้อมเหมือนที่เวียดนามทำ
อืม อืม
แล้วมันจะยุติปัญหานี้
อืม
คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นสร้างกำแพง
อ่าอ่า
ที่มันใช้งบประมาณมากเอาเริ่มต้นเอาอย่างนี้ก่อนผมเห็นด้วย
กำแพงลวดหนามนี่ก็เข้ามาไม่ได้แล้วก็โอ้โหมันม้วนกันแบบเนี้ยโอ้โห
รั้ว ใช่ อันนี้กำแพงลวดหนามเนี่ยคือทำกำแพงขึ้นมาเลยลวดหนามเนี่ยมันจะได้ชัดเจนไปเลย
อืม
ชัดเจนไปเลยคือแม่งไม่ต้องมาว้าวุ่นมันมีคลิปนะคลิปแบบเด็กสาวข้างบ้านออกมาบอกนี่ทำไมไทยทำแบบนี้มันอาศัยอยู่ตรงนี้มานานแล้วแล้วมาล้อมเงี้ยเป็นที่ดินของเขาเป็นแผ่นดินของเขามาล้อมอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไง มึงอยู่จนเคยตัวแล้ว มึงอพยพเข้ามาตรงนี้จนมึงเคยตัวมึงอยู่จนมึงคิดว่าเป็นของมึงคิดดูดิ
เออเออ
โอ้โหมึงนี่แม่งมันไม่ใช่ของมึงก็ต้องออกไปที่หาล่าสุดที่โป๊ะล่าสุดเนี่ยที่ผมดูที่แบบฮามากในโซเชียลที่ว่า เขาเชิญ ไอ้ข้างบ้านเขาเชิญพวกทูตทหารมาดู
อืม
ว่าไทยลุกล้ำเขาแบบไหนแบบไหนพาดูเลย
อ่า ชี้ทีละจุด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 เลย
เนี่ยนะเชียร์จุดเนี่ยลุกล้ำมาแบบนี้แบบนี้ปรากฏว่าเดินเพลินๆเนี่ยทูตทางขนาดเห็นเนี่ยอะไร หลักเขตประเทศไทย <laughs> ที่เขาใส่ไอ้หลักเนี้ยอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
เออ
<laughs> นี่คืออะไรรู้ไหมเขาตอบยังไง ไอ้คนนำของข้างบ้านเขาบอก I don't know กูก็ไม่รู้ <laughs> อย่าพามาเจอหลักไทย
อืม
ไปแสดงความโง่ให้เขาเห็นนี่เนี่ย
อืม
แต่เขาก็ถ่ายรูปไว้นะทูตทางการไหนคือมึงยิ่งไปโชว์โง่เห็นไอ้มันหลักของไทยอ่ะ
อืม
มึงพาเขามาบอกว่าลุกล้ำไอ้ที่ก็เห็นอยู่เนี่ยหลักไทยแม่งโง่จริงมันทำอะไรแต่ละอย่าง ไอ้แก๊สพิษอะไรก็อีกเขาบอกเขาต้องใส่หน้ากากแก๊สพิษเพราะไทยใช้อาวุธแก๊สพิษเขาบอกเขาเหม็นก็ทนไม่ได้กูว่าที่มึงเหม็นเนี่ยไม่ใช่
เออ
เหม็นศพแล้ว แต่แก๊สพิษของมึงโอ้โหแม่ง ทุกวันนี้ผมคิด นี่บ้านเราสู้อะไรอยู่ ต่อสู้กับคนแบบนี้อะไรอยู่แล้วเขาก็ บางส่วนที่เราคุยกับวาทิต
อืม
เขาบอกว่าที่เห็นมาคอมเมนต์ตามสื่อออนไลน์ของเรา ถ้าเป็นคนเขมรจริงๆนะ แม่งไม่ทำอย่างนั้นหรอก
อืม
มันจะเป็นพวกคอลเซ็นเตอร์แหละ
อืม
พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายที่มันทำอย่างเงี้ยที่มันทำมันจะมา
อืม
พยายามตอบโต้เรา
ตอบโต้นู่นนี่นั่นสักอย่าง
ตอบโต้นู่นนี่เราอะไรประมาณเนี้ยอยู่ไปประเทศนี้ดูแล้วเป็นเพื่อนกันยาก
อืมระบบเขาก็แปลกๆวิถีชีวิตคือในยุคสมัยแบบนี้แล้วเนี่ย เขายังดำเนินชีวิตใช้ชีวิตการปกครองกันเป็นแบบนี้มันโอ้ย
โลกอ่ะเขาไปถึงไหนแล้ว
อืม
โลกเขาไปถึงไหนแล้วเขามี รถไฟฟ้า เขามีรถไฟฟ้าเขามีรถใต้ดินเขามีเครื่องบิน F-16 เขามีกิฟเพนเขามีนู่นมีนี่ บ้านเขาเนี่ยยังอยู่กับไอ้ปราสาทนี่อยู่เลย
อืม
อยู่ไอ้ปราสาทของมันอยู่เลยบ้านเขาบ้านเมืองอื่นเขามีอะไรกันไปถึงไหนมึงยังยึดติดอยู่ไอ้ปราสาทจนมึงจะปราสาทกันหมดแล้ว
อืม
มึงเป็นขนาดนี้แล้ว และล่าสุดนี่
มันอาจจะมีผลประโยชน์เชิงลึกอะไรวุ่นวายไปหมดอืม
อะไรของมันเนี่ยวุ่นวายบ้านเขา คือจากผู้นำอะนะ ผลประโยชน์ผู้นำดูที่เอาชีวิตประชาชนลำบากยากแค้นแล้วตัวที่ได้ผลประโยชน์สองคนคือ
อืมอืม
คะแนนความนิยมเนี่ยเขาได้คะแนนความนิยมเพื่อเขาเป็นผลประโยชน์ของเขาแค่นั้นแล้วคนพวกนี้มันก็เชื่อง่าย ปกครองง่ายอะไรง่ายคนโง่ปกครองง่ายคนฉลาดก็จะเป็นเหมือนวันมรณาเนี่ยเลิฟปียาเนี่ยฉลาดก็ต้องเป็นงั้นก็เลยมันเหมือนถูกกำหนดว่า ฉลาดไม่ได้ประเทศนี้
อืม
โง่กันต่อไปก็น่าเห็นใจนี่อยู่ๆไปเริ่มเห็นใจแล้วนะ
อืมอืม
เรารู้แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจที่เราโชคดีที่ผายเกิดเป็นคนไทยอ่ะ
อืม
อย่างน้อยยังมีสิทธิ์มีเสียงได้โต้ได้ถามได้วิพากษ์วิจารณ์บ้างว่าอะไรมันคืออะไรผิดถูกว่ากันไปอะไรประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าไม่เข้าตา
ไม่เข้าตาใช้คำว่าไม่เข้าตาเลยนะ
ไม่เข้าตา ไม่เข้าตา
สองคนนี้ยังพอได้นะยังพอดูอยู่ได้
ยังมีดีมีชั่วปะปนกันไปไอ้ตัวนี้ไม่เข้าตาไอ้
เออเออ
ผมชอบดูมวย
อืม
ไอ้กาก้า
ชื่อกาก้าเลย
แต่ก่อนชกในไทยกาก้าแปะมินบุรี
อื
ผมเคยเห็นเขาชกช่อง7อยู่โดนเหนือในศึกมวยช่อง7ศึกปูนเสือเนี่ยเคยโดนเหนือเพชรต่อยหล่นจำได้ตอนนั้นดูอยู่ที่ในเรือนจำในมวยรอบเนี่ยโดนเหนือเพชรต่อยหล่นแล้วก็แพ้ไปตอนนั้นเห็นครั้งแรกไอ้กาก้า
ม
แปะมินบุรีแต่มันถามมันเก่งมันเก่ง
อืม
มันก็เก่งอยู่ในระดับหนึ่งของมันมันเก่งไอ้กาก้าเคยชกได้แล้วก็เคยถูกจับคดี5 เม็ด
อืม
ดูดม้าเนี่ยกาก้าไอเวนเคยโดนคดีเขาเลยเรียกกาก้า5 เม็ดพอมีวันลุมพินีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเคยชก
อืม
เคยมาชกในวันลุมพินีด้วยเคยมีก็เคยเป็นนักมวยฝีมือดีจนมีกรณีไทยมวยไทยกับกุนขแมร์เนี่ย ก็เคยแตกแยกกันไปเราก็แบนกุนขแมร์ทั้งหมดแบนนักมวยเขมรทั้งหมดไม่ได้มาโลดแล่นอยู่ในประเทศไทยเลยไม่ได้มาเอาง่ายๆไม่ได้มาทำมาหาแดกในศิลปะการต่อสู้ที่นี่เลยเพราะมึงก็ไปกุนขแมร์ของมึงละกัน
อืม อืม
ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้กากะไอ้ซกทีมันชื่อไอ้ซกที มันโพสต์เว้ยมันโพสต์เมื่อไหร่ไม่รู้แต่มันโพสต์ มันบอกว่าถ้าให้มันกลับมาชกมวยไทยนี่นะ ในประเทศไทย มันยอมไม่มีจะกินดีกว่าก็คือว่าไม่มีจะแดกเสียยังดีกว่าดูมันพูด
อืม
ก็ขอให้สมพรปากมึง ก็คงจะไม่มีจะแดกต่อไปอะบางทีก็เห็นมันคร่ำครวญ อยากกลับมาชกมวยไทยนู่นนี่เคยต่อยอยู่ในไทยอย่างน้อยๆค่าตัวก็หลักหมื่นหลายหมื่นเนี่ยไปกลับไปชกบ้านตัวเองต่อยคู่เอกค่าตัว 8,000 กว่าบาท ไม่พอค่ายาเลยไอ้เหี้ย แล้วทีเนี้ยแต่ไปโพสต์อย่างนี้นะโหเขาว่านักมวยไทยจองกฐินเยอะมากอย่าว่าแต่นักมวยเลยนักเลงจิ๊กโก๋อะไรหลายก็ไม่ชอบอ่ะคือต้องเห็นเดินผ่านเมื่อไหร่อ่ะ ว่าโดนเนี่ย มวยสู้ไม่ได้ก็ไม้หน้าสามเนี่ยหวดแม่งเข้าไปตอนนั้นนะผมจำได้เคยชกกับรถถังจิตเมืองนนท์เนี่ยผมเคยดูชกกับรถถังจิตเมืองนนท์ไฟหนึ่ง สู้ไม่ได้เลยโดนรถถังเจาะยางขว้างกระจกเนี่ยเตะขาเตะขาเตะขาเตะจนพับไปเลย เตะขาจนแพ้น็อกไปคือสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้จริงๆโดนเตะขาน็อกวันนั้นเนี่ยผมอยากบอกให้ผมเสียดายมาก
เสียดายเลยพี่
รถถังวันนั้นไม่น่าเตะขา
เอ้า
หน้าเตะปากแม่ง เตะแม่งให้ปากเบี้ยวมันจะได้ไม่มีมาปากดีอย่างนี้อย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยน่าวิเคราะห์ชีวิตคนแบบนี้
อืม
ไม่สำนึกบุญคุณ
เป็นไปได้ไหม เขาอาจจะเหมือนกับทุกๆคนที่จะต้องออกมาพูดแบบนี้
ก็อาจจะเป็นแต่ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้เพราะอย่างน้อยมึงก็ต้องคิดว่า ตอน <coughs> เด็กๆมึงมาอยู่ในประเทศเรา
อืม
เขาเลี้ยงดูปูเสือโปรโมเตอร์ เจ้าของค่ายเลี้ยงดูมึงให้มึงมีรายการชกมีชื่อเสียงให้มึง มึงเป็นนักมวยเก่งแค่ไหนเนี่ยเขาไม่สนับสนุนมึงก็
อืมปั้นทำไม่ได้
ทำมาหากินไม่ได้ใช่ป่ะมึงเขาสนับสนุนมึงมีรายการชกจนมึงมีรายได้หาเลี้ยงครอบครัวจนมึงไปดูดม้า5
อืม
เม็ดอะไรมึงก็แล้วแต่ มึงไม่คิดถึงตรงนี้ว่ามึงเริ่มต้นมายังไง
อืม
มึงเริ่มต้นมาจากมวยไทยพอมาวันหนึ่งมึงมีกรณีมึงบอกมึงเป็นกุนขแมร์ แล้วมึงก็มาเนี่ยมาพูดจาแบบนี้คนอย่างเงี้ยแม่งไม่มีสำนึกคนอย่างเงี้ยแม่งเลี้ยงไว้ไม่ได้แล้วคนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เนี่ย
อืม อืม
แม่งจะชอบเป็นอย่างนี้กันผมก็ไม่เข้าใจไม่มีจิตสำนึก ก็ขอให้เป็นให้สมพรปากเขา ต่อยมวยไทยไม่ให้ชกมวยไทยขอไม่มีจะกินไม่มีจะแดกดีกว่าก็ตามนั้นนะก็ขอให้ไม่มีจะกินจะแดกมันเนี่ยอยู่เรื่องของมึงไปกุนขแมร์ของมึงตามวิถีของมึงแล้วกัน
เพราะว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าคือที่ฉันโพสต์เนี่ยฉันโพสต์ให้คนไทยเจ็บใจแล้วเพราะเขาไม่มาไม่ได้อยู่แล้วเพราะบ้านเราไม่เอาอยู่แล้วเพราะเราเท่เพราะบ้านเราไม่เอาอยู่แล้ว
โพสเอาเท่ไงเราไม่เอาอยู่แล้ว คือบอกว่าให้มาชกมวยไทย มึงต้องถามกูก่อนว่ากูอยากให้มึงมาหรือเปล่า
เราไม่เอาอยู่แล้วเพราะเรา
ไม่เอาอยู่แล้วทุกเวทีทุกรายการถ้าใครเอามันมาเนี่ยถือว่า ไอ้ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆอย่างมันไม่น่าเอาไว้อยู่แล้ว
ใช่เพราะเขาแบนไปหมดแล้ว
พม่าเห็นไหมล่าสุดชกวันเต็มเลยเก่งไม่เก่งให้โอกาสพม่าเวียดนามเนี่ยในอาเซียนวันลุมพินีเป็นองค์กรกีฬาใหญ่
โอ้โหเต็ม
เขามาชกได้หมดยกเว้นประเทศมึงอะเพราะประเทศมึงความคิดของมึงเนี่ยกุนขแมร์
อืม อืม
บอกเราไปก๊อปงานเขาไปก๊อปมึงเมื่อไหร่วะ
อืม เราเสียโอกาสไปนะ
เสียโอกาสไปก็โง่ไปไม่มีจะแดกไหม
เอาละฮะนี่ก็คือเรื่องราวของข้างบ้านเรานะครับ
ข้างบ้านเรายังมีอะไรฮาๆมาเรื่อย
เดี๋ยวมีเรื่อยๆเดี๋ยวเราดูเราจะวันนี้เราถ่ายทำกันวันที่19สิงหาคมเดี๋ยวก็เราดูว่าสัปดาห์หน้ามันจะมีอะไรอีกเดี๋ยวเราจะเก็บมาคุยมาเขี่ยมาแคะมาเกานะฮะ
มาเขย่าขยี้กันต่อไป
เริ่มรู้สึกมีสีสันบ้างนะ
<laughs> ชีวิตมีสีสันหน่อย
นะฮะโทโต้ครับเครื่องมือช่างนะครับใครสนใจก็สามารถไปหาดูกันไปซื้อได้นะครับ
นี่ครับดู
ของคุณภาพดีนะครับ หาซื้อมาใช้กั้นนะครับ
เฮ สว่านมีหมดอะไรมีหมดของดีๆทั้งนั้นเนี่ยเครื่องเป่าเครื่องดูดนี่ อันนี้ดีมากเป่าลมเป่าอะไร
ยังไม่ได้ใส่แบต
อันนี้ใส่อ๋อยังไม่ใส่แบตยังไม่ได้ชาร์จนะ ของดีมากครับ
นั่นแหละครับ ก็ลองไปหาดูกันนะเผื่อมีอันไหนที่เราสามารถเอามาซื้อมาใช้ได้ก็สนับสนุนโทโต้กันนะครับเขาก็สนับสนุนทีมพวกผมอย่างเต็มที่ไม่ได้สนับสนุนแค่เงินทองทำรายการนะจิตอาสาทุกอย่างเขาก็ดูแลหมดขออะไรเขาก็ติดให้หมดเลย
ทุกอย่างเราสนับสนุนหมดโอ้โหดูนะ ได้หมดเลย
เราซื้อผ้าอนามัยไปให้เรือนจำเนี่ยล่าสุดเราขอมา 5,000 บาทนะเพื่อจะซื้อขนมอะไรเงี้ยที่ไป
ไปให้ผู้ต้องขังในเรือนจำ
ให้หมดนะครับให้หมดก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกับรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิร์นครับ
ครั้งต่อไปว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ